สวัสดีครับทุกคนนะฮะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ที่กำลังจะซื้อรถมาวิ่งงานนะฮะ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ เป็นคลิปเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่มีประสบการณ์ ก็ดูคลิปนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ อันนี้คือจากประสบการณ์ตรงนะครับ ที่เล่นรถบรรทุกมาก็ 10 กว่าปี เกือบ 20 ปีแล้วนะครับ นะก็อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ อาจจะยาวนิดนึงนะครับ นะ ก็ณเวลานี้นะครับ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าธุรกิจรถบรรทุกนะครับ ก็มันก็ยังพอมีงานวิ่งอยู่นะฮะ ใครที่สนใจในด้านนี้ก็ นะเดี๋ยวมาฟังคลิปนี้กันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการแนะนำเกี่ยวกับการซื้อรถบรรทุกมือสองนะครับ มาวิ่งงานนะฮะ คือถามว่ามือใหม่ที่ไม่เคยเล่นรถเลยนะฮะ ก็ไม่อยากจะให้ซื้อรถใหม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ถามว่ารถใหม่ดีไหมดีนะครับ ไม่ค่อยเสียหรือไม่เสียเลยนะฮะ แต่ว่ามันก็จะมี ค่างวดนะครับที่ตามมา ค่างวดนะครับ สูง นะครับ แต่ค่างวดมันก็ต้องจ่ายทุกเดือนนะครับ แล้วก็ เป็น ก็เรียกว่ารายจ่ายคงที่ด้วยนะครับ สมมติเดือนละ 35,000 ต่อเดือน นะครับ สมมติรถใหม่ 35,000 ต่อเดือน 5 ปีนะครับ สมมติส่ง 5 ปีหรือ 60 งวดนะ ก็ภายใน 60 งวดนี้ก็ต้องส่งเดือนละ 35,000 ทุกเดือนนะครับ สมมติรายรับเราอยู่ที่เดือนหนึ่งก็สมมติอยู่ที่ 80,000 นะครับ 80,000 ก็หักค่างวดไป 35,000 ก็เหลืออยู่เท่าไหร่ เหลืออยู่ 55,000 นะครับ จ่ายค่าคนขับอีกนะครับ แล้วก็ค่านู่นนี่นั่นนะครับ อาจจะไม่เหลือเลยนะครับ นะฮะ อาจจะเหลือแต่เหลือไม่เยอะนะครับ แต่นี่ก็คือสำหรับรถใหม่นะครับ แต่ที่ผมจะแนะนำสำหรับมือใหม่ก็คือ แนะนำให้ซื้อเป็นรถมือสองนะครับ แล้วก็ผ่อนยาวๆนะครับ นะทุกวันนี้ผมอยู่ได้ก็เพราะเคสนี้นะฮะ คือแต่ก่อนผมก็จะ ซื้อรถยังไงให้ผ่อน สั้นที่สุดนะฮะ ส่งงวดสูงผ่อนสั้นนะครับ แต่ผลที่ตามมาคือเราไม่เหลือเงินใช้ทุกเดือน เราแทบไม่เหลือเลยนะครับ นะฮะแต่ว่าวิธีการที่ผมจะแนะนำก็คือ ผ่อน นานๆนะครับ ยอมให้ทางไฟแนนซ์เขา กินดอกเบี้ยไปนะครับ อาจจะดอกเบี้ยสูงจริงนะครับ แต่ว่าเราผ่อนนาน ค่างวดมันอาจจะถูกนะครับ นะ สมมุติว่าอย่างรถเราซื้อมาคันละล้านนะฮะรถมือสอง คันละล้านมันก็จะมีดอกเบี้ย 7% ด้วยนะครับแวต 7% นะครับ แล้วก็จะมี สมมติไฟแนนซ์เขาดอกเบี้ย 7% เหมือนกันหรือ 6% นะครับ ขึ้นอยู่กับปีพศ นะฮะ สมมติคิดออกมานะฮะ ถ้าเรา ส่งระยะสั้นๆนะครับ อาจจะ 48 งวดหรือ 4 ปี มันอาจจะตกงวดละ 20,000 นะครับ สมมุตินะ 20,000 นะฮะ แต่ถ้าเราส่งยาวๆนะครับ อาจจะ 7 ปีหรือ 84 งวดนะครับ อาจจะเหลืองวดละหมื่นกว่าบาท 14,000 15,000 นะครับ มันก็ประหยัดไปเยอะนะครับ ต่างกันอยู่เดือนละ 5,000 6,000 ก็ไม่น้อยนะครับ ก็ 5-6 พันนี่ก็สามารถที่จะเดือนหนึ่งก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้นะครับ ความต่างมันก็จะมีให้เหลือใช้อยู่ทุกๆเดือนนะครับ เราอาจจะส่งนานก็จริง ไฟแนนซ์กินดอกเบี้ยไปเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าทุกๆเดือนเราอาจจะไม่เหนื่อยมากนะครับ เวลามีรถแบบบางทียางระเบิดมา ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพวกนี้นะฮะ เราก็ยังมีเงินส่วนนี้มาจ่ายนะครับ แต่ถ้าเราส่งสั้นๆนะฮะ ระยะเวลาสั้นๆ งวดสูงๆนะครับ เราก็จะไม่เหลือเลยนะครับ เหลือน้อยนะฮะ ผลต่างตรงนี้ทำให้เราเหนื่อยนะครับ แต่ละเดือนนะครับ แต่ถ้าเราให้เขากินดอกเบี้ยนาน ส่งนานนะครับ สมมติต่างกันอยู่เป็นอาจจะเท่าไหร่ ต่างกันอยู่ 3 ปีนะครับ สมมติอันนึงส่ง 48 งวด แต่ส่งแบบยาวอาจจะส่ง 84 งวดนะครับ อาจจะต่างกันอยู่ประมาณ 3 ปี ดอกเบี้ยอาจจะแตกต่างกันก็จริงนะครับ แต่ว่าทุกๆเดือนนะฮะ เราก็มีเงินเหลือให้เราใช้ทุกเดือนนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับ ทุกวันนี้ก็ผมก็จะใช้วิธีการนี้นะฮะ นะครับ อย่างแต่ก่อนผมก็จะเดือนหนึ่งผมว่าสมมติผมซื้อรถคันหนึ่งมานะฮะ ก็จะส่งอยู่ประมาณ 4 ปีนะครับ 4 ปีมันก็สมมติคันละล้านเนี่ย อาจจะงวดอยู่ประมาณสัก 20,000 เท่าไหร่ 26,000 27,000 นะครับ ทุกวันนี้ไปปรับใหม่หมดเลยนะครับ ทำไงก็ได้ให้งวดถูกที่สุดนะฮะ ส่งนานที่สุดนะครับ นะฮะ สมมติว่าเราส่ง 48 งวด กับส่ง 84 งวดนะครับ ต่างกันอยู่ 36 งวดนะฮะ แต่ว่า 48 งวดส่งเดือนละ 26,000 แต่ 84 งวดส่งเดือนละ 15,000 นะครับ ต่างกันอยู่ 10,000 ทุกเดือนนะครับ แล้วก็มีเงิน 10,000 ให้ใช้ทุกเดือน กับอีกอันหนึ่ง เราไม่มีเงินให้เหลือใช้เลย อาจจะเหลือไม่เยอะนะครับ นี่คือความต่างนะครับ แล้วก็มีเงินหมื่นให้ใช้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนไป เราก็ไม่เหนื่อยมากนะครับ เวลายางระเบิด เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรืออะไรแล้วแต่นะฮะเราก็ยังมีเงินสำรองตรงนี้นะครับ ไว้ใช้จ่ายประกันภาษีนะครับ อันนี้คือความต่างนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา ทำวิธีว่าเออเนี่ยความต่างระหว่าง ส่งระยะสั้นกับส่งระยะยาว เราจะมีเงินเหลือใช้ เราจะมีเงินอยู่ในมือเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับโอเคสวัสดีครับฝากกด แชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ